สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ปองก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำการโปรโมทช่องหลักของเรานะคะสำหรับคนที่มีช่องเล็กๆหลายๆช่องนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังสำหรับใครที่ทราบแล้วว่าทำยังไงก็สามารถผ่านวิดีโอนี้ไปได้นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ทราบและต้องการจะทราบแล้วก็ศึกษาก็สามารถแวะเข้ามารับชมได้นะคะ ถ้าหากว่าเห็นมีประโยชน์ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ ก็ให้เรามาที่หน้า dashboard นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าเอา dashboard มาไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์นี้ยังไงสามารถไปชมได้ที่คลิปของปองนะคะ ปองทำไว้อยู่ใน playlist สาระเกี่ยวกับการทำ YouTube นะคะอาจไปตรงหน้า dashboard ตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะทำให้เป็นเว็บไซต์เวอร์ชัน desktop แล้วก็จะอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ ทุกคนเห็นหน้า dashboard ก็จะอยู่มุมซ้ายสุดเห็นไม้คทาตรงนี้นะคะ ให้จิ้มเข้าไปตรงไม้คทานะคะ นี่ตรงไม้คทาตรงนี้ก็คือเราเป็นตรงที่เราจะปรับแต่ง layout ของเรานะคะ ทุกคนเห็น playlist ยึกยักยักนี้สามารถเอาออกได้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการโปรโมทช่องเราจะยังไม่มาพูดถึงพวกนี้นะคะ ให้มาตรงที่เพิ่มส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครเป็นเมนูภาษาอังกฤษก็ให้จำไว้นะคะ ว่าคือช่องคือตัวสุดท้ายสุดนะคะ ก็คือช่องเด่นตรงนี้นะคะ นี่ตรง Title Select นี่ก็คือชื่อ เราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ อย่างของปองก็จะตั้งว่าช่องเด่นนะเนาะหรือว่าใครจะตั้งว่าช่องเด่นช่องหลักอะไรก็ว่าไปนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็ให้มาตรงเครื่องหมายตรงเอาแว่นขยายตรงค้นหานะคะ แล้วก็ให้ไปค้นหาชื่อช่องที่เราต้องการจะโปรโมทหรือว่าบ้านหลักของเรานั่นเองนะคะมันก็จะมาให้ อุ้ยฉันไม่เอาเธอ ฉันจะโปรโมทบ้านฉัน นี่ก็คือปองน้อยแป้งนัวนั่นเองก็ติ๊กไปนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เลื่อนมาฝั่งขวานะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ นี่เห็นไหมคะตรงคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกนะคะ ก็เลื่อนไปนะคะ เลื่อนขึ้นไปข้างบนมุมขวาสุดคำว่าเผยแพร่นี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปว่าเผยแพร่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะมีช่องเด่นขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็เราจะไปดูว่าที่เราทำไปเมื่อกี้นั่นจะเป็นหน้าตายังไงนะคะ ให้เรามาดูที่ไปดูช่องเราเลยนะคะ ไปดูที่หน้าช่อง นี่ตรงหน้าแรกนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เลื่อนลงมานี่ก็จะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่เอาบ้านเล็กบ้านน้อยมาตอบคอมเมนต์เวลาเพื่อนเขากลับไปหา ก็จะได้กลับไปหาง่าย ๆนะคะ ก็คือคลิกตรงบ้านน้อยแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดของหน้าแรกก็จะเห็นบ้านหลักเลยนะคะ ทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนจะสังเกตว่าคนไหนบ้านจริงบ้านรองเวลาเราไปหาเพื่อนๆให้สังเกตตรงหน้าแรกนิดนึงนะคะ ตรงคำว่าหน้าแรกนะคะ ที่กดเข้าไปตรงชื่อเพื่อนนะคะ ให้เลื่อนลงมาสุดท้ายสุดก็จะเห็นบ้านหลักของเขาอยู่นะคะ ทุกคน และตรง layout ตรงที่เห็นเยอะๆแบบเนี้ย ถ้าตามจริงๆแล้วถ้าเป็นบ้านเล็กก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนี้แต่อันนี้คือบ้านหลักของปองก็เลยจะอาจจะเห็นอะไรเยอะแยะไปหน่อย และตรง layout ตรงที่เห็นเยอะๆแบบนี้มันก็คืออยู่ตรงที่เราตั้งค่าเมื่อกี้นั่นเองนะคะ ถ้าเราอยากเอาออกก็เอาออกได้นะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่มีบ้านเล็กบ้านน้อยเยอะๆ แล้วอยากเอาบ้านเล็กบ้านน้อยไปเยี่ยมให้กำลังใจเพื่อน และอยากให้เพื่อนกลับมาหาถูกไม่ผิดบ้านก็สามารถทำวิธีนี้ดูได้นะคะ เพื่อที่เป็นการสะดวก เพื่อนๆจะได้กลับไปหาง่าย ๆ นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ หากสงสัยอันไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็สามารถสอบถามได้นะคะ ถ้าปองรู้เดี๋ยวปองจะช่วยทำเป็นวิดีโอออกมาให้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยปองเลี้ยงลูกวัวด้วยนะคะ